ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักและเคารพทุกคู่ทุกคนเนาะครับเนาะ พร้อมกับพี่น้อง เอฟ ซี ที่อยู่ในประเทศไทยและที่อยู่ต่างประเทศนะครับ เพราะว่าประเทศลาวประเทศต่างๆนะครับทางเกาหลีใต้ก็มีเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันอีกแล้วครับกับ YouTube ช่องลาวอีสาน โดยผมบ่าวเชียงคำเป็นผู้นำเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นอยู่ในประเทศไทยและอยู่ต่างประเทศ มาให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังได้รับชมกันนะครับเนาะ ฝากไปถึงพ่อแม่พี่น้องเบิ่งแล้วก็ ซอยแชร์ให้เด้อครับเด้อซอยคอมเมนต์ให้ได้ครับ ครับมื้อนี้บ่าวเชียงคำก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่ง ประเทศลาวนะครับแขวงแขวงหนึ่งของลาวนักโทษอยู่ในแขวงติด พยาธิโควิดสองพันสิบเก้าเป็นร้อยคนนะครับเนาะในเวลาสามมื้อนะครับครับไปเบิ่งรายละเอียดกันเลยนะครับนะครับ นักโทษสะหวันนะเขตนะครับ ติดโควิดสามมือเป็นจำนวนร้อยคนนะครับเนาะครับรายละเอียดก็จะมีว่า จากที่รองเจ้าแขวงสะหวันนะเขตนะครับ ซึ่งเป็นหัวหน้าเฉพาะกิจเพื่อป้องกันควบคุมและการแก้ไขการระบาด ของพยาธิโควิดสองพันสิบเก้า ที่แขวงสะหวันนะเขต ได้ออกมาเปิดเผยสาเหตุที่เหตุให้มีนักโทษ ที่อยู่ในแขวงสะหวันนะเขตติดเชื้อ พยาธิโควิดสองพันสิบเก้า ก็เนื่องมาจากมีเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องหรือเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบ ด้านผู้คุมขัง ติดเชื้อพยาธิโควิดสองพันสิบเก้ามาก่อน เพราะว่าเจ้าหน้าที่หรือผู้เกี่ยวข้องผู้นี้ บ่ฮู้ตนเองมาก่อนว่า ตนเองเป็นโรคโควิดสองพันสิบเก้า เพราะว่าเจ้าหน้าที่คนนี้ได้ไปซักวัคซีนป้องกันพยาธิโควิด สิบเก้าแล้ว เมื่อวันที่เก้าสิงหาคม สองพันยี่สิบเอ็ดที่ผ่านมา แล้วพอมาวันที่สิบเดือนสิงหาคมสองพันยี่สิบเอ็ด เจ้าหน้าที่ผู้นี้ก็ปวดตนปวดโต ก็เลยเมื่อวันที่สิบเอ็ดสิงหาคมก็เลยไปกวดหาพยาธิโควิดสองพันสิบเก้า ปรากฏว่าผลออกมาเมื่อวันที่สิบสองสิงหาคมสองพันยี่สิบเอ็ดว่าเจ้าหน้าที่ผู้นี้ ผลการตรวจเป็นบวก หรือว่าติดเชื้อโควิดสองพันสิบเก้า ซึ่งเฮ็ดให้ซึ่งเฮ็ดให้ก่อนหน้านี้ เจ้าหน้าที่ผู้นี้ได้ไปพัวพันกับนักโทษ ได้ไปควบคุมได้ไปดูแลนักโทษ จึงทำให้นักโทษผู้นั้นได้ติดเชื้อ กับเจ้าหน้าที่ผู้นี้ ไปนำกัน อันนั้นเป็นร่องแขวงเจ้าคณะ ขอโทษครับเป็นร่องเจ้าแขวงสะหวันนะเขตเป็นผู้ออกมา ให้ข้อมูลที่ว่านักโทษที่ อยู่ในแขวงสะหวันนะเขต ติดเชื้อพยาธิโควิดสองพันสิบเก้า สามมือ เป็นจำนวนประมาณเกือบถึงร้อยกว่าคน นะครับเนาะ ที่นี่ร่องเจ้าคณะแขวงสะหวันนะเขต ยังบอกต่ออีกว่า ในฐานะที่เป็นคณะเฉพาะกิจของแขวง ก็ได้มีวิธีการแก้ไข ด้วยการที่ว่า สร้างศูนย์กักตัวและศูนย์ປິ່นปัวให้กับนักโทษที่เสือที่ติดเชื้อพยาธิโควิดสองพันสิบเก้า โดยการแยกออกจากกัน ในสามมือที่ผ่านมาคือมือวันที่สิบเจ็ดมือวันที่สิบแปดและวันที่สิบเก้าสิงหาคม มีนักโทษติดเชื้อโควิด พยาธิโควิดสองพันสิบเก้า ประมาณ ร้อยกว่าคน นะทาง ศูนย์ ของ หน่วยเฉพาะกิจของแขวงจะได้ มีวิธีแก้ไขและดำเนินการต่อไป อันนั้นเป็น คำบอกคำจาของร่องเจ้าคณะแขวงสะหวันนะเขตนะครับเนาะ ก็ร่องเจ้าแขวงสะหวันนะเขตเพิ่นเป็นผู้ยิ่งนะครับนะเพิ่นเป็นผู้ยิ่งนะครับ ครับก็อันนั้นก็ นักโทษติดจาก เจ้าหน้าที่ผู้ควบคุมนะครับ ว่าง่ายว่าติดจากผู้คุมนะครับเนาะ ติดจากผู้คุมผู้คุมเป็นมาก่อนโดยบ่ฮู้โตผลสุดท้ายก็ไป พัวพันกับเจ้า หน้าที่อื่นอาจจะติดไปนำ แม้กระทั่งนักโทษนะครับไปพัวพันนักโทษนักโทษยังติดนะครับสามหมื่นนี่เกือบร้อยคนนะครับเนาะ ครับเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่ที่เรือนจำหรือว่าคุกของแขวงสะหวันนะเขตนะครับประเทศลาวนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับบ้าวเชียงคำขอจบลงเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ